สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้ก็เล่าเรื่องทัวร์อีกเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ เอ่อกลุ่มนี้ เอ่อ เป็นกลุ่มของรู้สึกว่าจะเป็นของมอกรุงเทพเนาะ ไป ดูงาน ของนักศึกษาปริญญาโทไปดูงาน ที่ ก็จะมาดูงานเวียดนาม เขาบอกว่าเขาใช้คำว่าไปดูงานนะคะ แต่เขาคงไปเที่ยวแหละค่ะ เพราะว่าที่นู่น ที่เวียดนามเขามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเนาะ เช่นดานังอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีแหล่งดอกไม้สวยๆงามๆ แล้วก็แหล่งสินค้าถูกอะไรประมาณนั้นน่ะ ก็ พากรุ๊ป เดินทางออกจากกรุงเทพเนาะ ก็ประมาณห้าทุ่ม ไปถึงที่นู่นก็เช็ค เช็ค เช็คอินเข้าพัก เข้าที่พักอะไรประมาณ ที่เวียดนามเขาบอกว่า มัน มีอะไรที่แปลกๆตรงที่ เขาเข้าไปครั้งแรก เขาบอกว่าส่งลูกค้าส่งลูกทัวร์เข้าที่พักหมดแล้ว นะคะ เขาเข้าที่พักหมดแล้ว ก็ตอนนี้ก็ ถึง ถึงตาที่เขาจะต้องเข้าที่พักบ้าง ส่งลูกทัวร์แยกย้ายกันไปตามห้องเสร็จเรียบร้อย เขาก็ขึ้นลิฟต์จะกลับที่พัก ซึ่งในลิฟต์ตอนขาที่ขึ้นไปก็จะมีลูกทัวร์ก็ไปประมาณ สองสาม คน ซึ่งก็จะลงก่อน ลงก่อน ลงก่อนอะไรประมาณนี้ ก็ ก็จะเป็นลูกชายลง ลงสุดท้ายเขา เขาบอกว่าเขาจะลงชั้น อ่า จะลงชั้น ชั้นสี่หรืออะไรเนี่ยเนาะ แต่ลิฟต์อะ ไปจอด เขาก็ไม่ได้มองว่าเขาไป ว่าลิฟต์มันขึ้นไปชั้นไหนใช่ไหมคะ ลิฟต์ก็ ไปจอดเอา ชั้นบนสุดเลย เขาบอก ตรงนั้นไม่มีคนพัก ห้องพักทางนั้นไม่ได้เปิด เขาปิด พอเปิดประตูไปแล้วข้างในมืดหมดเลย มืด เขาก็รีบกดลิฟต์ลงมา ชั้นที่เขาพัก พอลงมาชั้นที่เขาพัก เขาก็บอกว่าลงมา เขาก็เหมือนเดิมก็คือเตรียม เครื่องดื่ม เตรียมอะไรของเขาขึ้นไป เขาก็จัดการ อาบน้ำอาบท่า แล้วก็นั่งดื่ม แล้วก็ดูทีวี ทานขนมขบเคี้ยว ทานเล่น ดูทีวีฆ่าเวลา รอจนง่วง รอจนได้เต็มที่แล้ว ทนไม่ได้แล้ว ต้องนอนแล้ว อะไรประมาณนั้นน่ะ เขาก็ เขาก็ลงไปนอน พี่อ้อยขอโทษนะคะ ต้องเอามือบังแสงนิดนึงเนาะ ดูเวลาหน้าจอ ก็พอลงไปนอน สิ่งที่ เขาได้ยิน ก็คือมีคนเคาะห้อง ครั้งแรกเคาะหน้าประตู เขาก็บอกมันไม่น่าจะมีใครมาเคาะเพราะว่ามันดึก เขาก็นอนเงี้ย จนกระทั่งเคลิ้มใกล้ๆพอจะเคลิ้มเคลิ้มจะหลับ ย้ายที่เคาะเคาะผนังเคาะกำแพงห้อง เคาะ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  เคาะจนรอบห้องเลยตอนนี้ เคาะ เคาะตลอดเคาะรอบห้องเคาะรอบห้อง เขาก็บอก เขาอยู่ไม่ได้แล้วนะแบบนี้เขาก็เขาก็โทรโทรลงไปหาโอเปอเรเตอร์ข้างล่างบอกมีห้องให้เขาเปลี่ยนไหมเขาเขาอยู่ไม่ได้ โอเปอเรเตอร์บอกว่าไม่มีห้อง มาที่นี่ก็ไม่มีห้องอีกแล้วแต่เขาเขาก็โดนโดนเคาะแบบนี้แล้วเขาจะอยู่ได้ยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็พูดไป จนกระทั่งแบบเขาอยู่เขาอยู่ไม่ไหวอะ ลุกขึ้นมาเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า ลงไปนั่งข้างล่าง ไปนั่งที่ล็อบบี้ ไปนั่งที่ล็อบบี้ยันเช้า ได้เวลาเข้าห้องน้ำที่ในที่ตรงในล็อบบี้ ล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัว ออกมานั่งรอคุก ซึ่งที่นี่แรงเยอะมากๆเขาบอก ครั้งแรกเลยก็พาเขาขึ้นไปข้างบน แม่เอ่อพี่อ้อยก็เลยถามว่าที่ขึ้นไปอ่ะขึ้นไปทำไมรับเขาลงมาหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นอ่ะ ลูกชายก็บอกไม่รู้สิแม่ แต่ว่าหนูไม่ได้เกิดไม่ได้กดขึ้นไปข้างบนนั่นเลยนะเขาว่าอย่างเงี้ยเขาบอกเขาไม่ได้กดขึ้นไปข้างบนนะแต่ไม่รู้ว่าลิฟต์มันขึ้นไปได้ยังไง ทั้งๆที่ อ่าไฟลิฟต์ก็ไม่ขึ้น เขากดแค่ชั้นที่เขาจะขึ้นไปพัก แต่ลิฟต์ขึ้นไปถึงข้างบนแล้วลงมานี่โดนหนักกว่าเก่าโดนหนักกว่าทุกครั้งที่เคยไปพักที่อื่น ก็คือโดนเคาะ โดนเคาะรอบห้อง มันก็เป็นการหลอนเนาะหลอนมากๆซึ่งซึ่งเขาบอกว่าเขาเขาเจอแบบนี้พอตอนหลังพอเวลาเขาไปเขาก็พยายามแบบ อ่าจะถามจะถามไกด์ว่าอ่า ไกด์นอนกับเขาได้ไหม ไกด์มานอนห้องเดียวกับเขาได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะเขาเลยพยายามหาเพื่อนมานอนด้วย หาให้ให้ไกด์มานอนด้วยเพราะว่าอย่างลูกทัวร์เขาไม่นอนกับเราอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะเป็นเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนกับเพื่อนอะไรประมาณนี้เขาก็จะไปพักเพราะห้องหนึ่งนอนสองคนแต่เขานอนแค่คนเดียว เขาก็เลยเจอเจอหนัก ในเรื่องอ่ะการพักโรงแรมนะคะมันก็มีมีอีกหลายๆที่เนาะที่พี่อ้อยเจอมาเองก็มีเนาะไว้พี่อ้อยมาเล่าให้ฟังนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยได้นะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะแล้วก็ฝากช่องนะคะช่อง ไฮ ซี นะคะช่องหลานชายนะคะขอบคุณค่ะ